โรงเรียนพุทธศาสตร์วัดบุญชุม ตำบลห้วยลาน อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีคำขวัญว่าพุทธศาสตร์เป็นเลิศ บ่อเกิดทางปัญญา สูงวัยอย่างมีค่า พัฒนาเยาวชน ซึ่งวัตถุประสงค์หลักของเราก็คือว่าบริการให้แก่ชุมชน เนื่องด้วยสังคมทุกวันนี้ก็เป็นสังคมผู้สูงอายุ ลูกหลานก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัด ดังนั้นผู้สูงอายุในชุมชนของเราบางท่านก็เป็นอัลไซเมอร์ ความจำเสื่อม เป็นโรคซึมเศร้า ทีนี้เรามาปรึกษาหารือกันแล้วก็มาก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้ขึ้น เพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุมาทำกิจกรรมร่วมกัน มาสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิร่วมกัน มาเคารพธงชาติร่วมกัน มาเรียนร่วมกัน และมารับประทานอาหารร่วมกัน เราจัดกิจกรรมอย่างนี้ทุกวันอังคาร ผู้สูงอายุมาทำกิจกรรมร่วมกัน สมองก็ได้ทำงาน จิตใจก็ได้พัฒนา เมื่อสมองทำงานแล้วเนี่ย โรคอัลไซเมอร์ก็ห่างไกล โรคซึมเศร้านั้นก็เกิดขึ้นได้ยาก เพราะว่าผู้สูงอายุเข้ามาเจอกัน เขามาแชร์ความรู้สึก เขามาแชร์ประสบการณ์ พูดถึงเรื่องเก่าเรื่องหลัง พูดถึงสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ ดังนั้นก็ถือว่าโรงเรียนพุทธศาสตร์วัดบุญชุม ถือว่าเป็นหับแห่งหนึ่ง เป็นศูนย์รวม ศูนย์รวมหนึ่งของชุมชนที่บริการให้แก่ชุมชน
มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยเรียนรู้ประเพณีในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของสุขภาพนั่นนะครับเขาได้ให้ความรู้กับผู้สูงอายุแล้วก็ภาคปฏิบัตินะครับจะเน้นในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างเช่นว่าการลำไทเก๊กแอโรบิกแดนลำกระบี่กระบองมีวัฒนธรรมเราก็เน้นในเรื่องของประเพณีในท้องถิ่นเทคโนโลยีนี่จะเน้นในเรื่องของโทรศัพท์การรับการสื่อสารอะไรอย่างต่างๆกับลูกหลานให้ลูกหลานที่สื่อกับพ่อแม่เรื่องอาชีพนะครับเรื่องอาชีพเนี่ยส่วนมากเขาก็จะเน้นในเรื่องการจักสานเรื่องของพ่อเฮ็ดฟาง แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมนี่เขาก็เน้นในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมในตัวของเขา
โรงเรียนพุทธศาสตร์วัดบุญชุม เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ โดยใช้กิจกรรม ซึ่งจากการศึกษาวิจัยพบว่ากิจกรรมที่ใช้ในปัจจุบันมีลักษณะไม่เป็นทางการ ไม่เน้นเนื้อหาสาระหรือวิชาการ แต่เน้นกิจกรรมสร้างสรรค์นันทนาการ และการเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มาพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ต่างๆ ปัญหาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในปัจจุบัน พบว่ากิจกรรมการเรียนรู้ไม่มีความหลากหลาย ผู้สูงอายุไม่ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบกิจกรรม นอกจากนั้นกิจกรรมที่ จัดการเรียนรู้ส่วนใหญ่เน้นเป็นเรื่องของการพัฒนาสุขภาพร่างกาย แต่ยังขาดการพัฒนาด้านจิตและปัญญา โดยเฉพาะการนำเอาองค์ความรู้ด้านพระพุทธศาสนา หลักธรรมคำสอนต่างๆ มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ดังนั้นจึงนำไปสู่การออกแบบ การพัฒนากิจกรรม โดยกระบวนการสร้างการมีส่วนร่วมของผู้สูงอายุร่วมกับคณะผู้วิจัย กิจกรรมชวนกันทำความดี ได้แก่กิจกรรมจิตอาสาช่วยกันทำความสะอาดในพื้นที่ของวัด พื้นที่ของศูนย์การเรียนรู้ และพื้นที่โดยรอบวัดบุญชุม เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนวันเรียน กิจกรรมคนเมืองไปวัด คือกิจกรรมที่ให้ผู้สูงอายุได้เรียนรู้ระเบียบวิธีการปฏิบัติตนในการมาวัด เช่น การใส่ขันดอก การใส่ขันแก้วห้าโกฏาก ขันศีล ขันนำทาน การกรวดน้ำ โดยมีวิธีกรเป็นผู้สาธิต และผู้สูงอายุเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม กิจกรรมฝึกจิตก่อนตาย คือกิจกรรมที่นำเอาหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนามาสู่การปฏิบัติ เช่นการสมาทานศีล การปฏิบัติธรรม โดยใช้รูปแบบวิธีการปฏิบัติตามแนวกรรมฐานล้านนา กิจกรรมตามอัธยาศัย สี่ฐานการเรียนรู้ได้แก่ ฐานการเรียนรู้ที่หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ การทำกล้วยฉาบเพื่อสุขภาพ กล้วยแขกสมุนไพร ฐานการเรียนรู้ที่สอง การส่งเสริมภูมิปัญญา ได้แก่การปั้นเทียน การทำเทียนบูชาในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ฐานการเรียนรู้ที่สาม กิจกรรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อม เช่นการทำกรวยดอกไม้สำหรับ ไปวัดในงานพิธีต่างๆ และฐานการเรียนรู้ที่สี่ได้แก่กิจกรรมการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา คือการทำเหรียญโปรยทาน ซึ่งกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งหมดที่เราออกแบบเป็นกิจกรรมง่ายๆ เข้ากับวิถีชีวิตใช้งานได้จริง มีกิจกรรมหลากหลาย
จะออกแบบกิจกรรมอะไรก็ตาม ให้เอาผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ในวัยอย่างเขาเขาต้องการอะไร เช่นผู้สูงอายุ ต้องมีความรู้เรื่องการกิน การดูแลสุขภาพ การดูแลจิตใจ การพักผ่อนหลับนอนให้พอเหมาะกับวัย นี่เรียกว่าเอาผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ก็คือดูว่าผู้สูงอายุเนี่ยอายุหกสิบขึ้นไปเนี่ย วัยอย่างนี้เขาต้องการอะไรบ้าง แล้วก็จัดประสบการณ์ให้มันสอดคล้องกับเขา สุขภาพอนามัยเนี่ยต้องดูแลทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ เพราะคนเราจะป่วยก็ป่วยโดยสองโรค หนึ่งเจตสิกโรคโรคทางวิญญาณ ความยึดติดถือมั่น ความโลภความโกรธความหลง ความรู้สึกผิดความโดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงา อย่างนี้มันเป็นโรคทางจิตวิญญาณนะ ต้อง ให้เขาเรียนธรรมะ ให้ปฏิบัติธรรมะ โดยเฉพาะยิ่งกับวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยสำคัญมากๆ แล้วก็สองกายิกโรค ก็โรคทางกาย หาผู้รู้มาแนะนำเรื่องโภชนาการของผู้สูงอายุ ให้บริหารจัดการอาหารการกินให้พักผ่อนหลับนอนให้ดี อาหารการกินให้ถูกหลักโภชนาการ พักผ่อนหลับนอนให้พอเหมาะพอดี ทำงานก็ให้สอดคล้องกับ วัย ไม่ทำงานหนัก ทำงานที่มันพอดพอเหมาะพอดี ไม่ทำลายสุขภาพมาก